หนูจะฟังเหรอ
สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวเมืองครับ เมื่อคืนนี่นอน นอนนากับบ่าวลิโคครับผม นอนเฝ้าควายซอยเพิ่นเมื่อคืน
นอนเลี้ยงยุง
นอนเลี้ยงยุงซอยกัน <laughs> ยังล่ะกลับบ้านอยู่ครับจวดต่ออีก
ลูกติดพัน <laughs> อย่าลูกติดพัน
ผู้ยินบ่สายยาที่เฮาหยังก็คือผู้หญิงเบิดบ้านมีแม่เฮาเว้านำเฮาผู้เดียวแหม
นอนกอดคนเราน้ำหมา
<laughs> ที่แบบ
เมาอะไร
ที่แบบสุกคักสุกแบบ
อืม
สุกสุกทุกๆแหละครับผม
นอนกอดคนเราโบน้ำหมา
อืม
เมาข้างหลัง
เขียงเอามาซอยซอย
โอ้ปลาโลโอเลยตัวนี้
โอ
แบรนด์ตัวนี้เพื่อน้
ใส่ของคน
แบนเดอร์เดียว
เอาไว้
เออเพราะสมองเขาใสโปร่งใสเนาะซุมื้อเนาะกินแต่
อืม
เดี๋ยวก็เป็นสิ
แบรนด์ ฮึบเอ้ย
เออเขียงเฮ็ดขึ้นน่ะลงมาเลย
เอาอะไรนะ เป็นไร
หิวหนักลูกลาฮีคือกันเลยตัวนี้
เออเอามาโลดเจ้า
ยังเฮ็ดหยังก่อน
เขียงลงมานำน่ะ
บ่ได้รับมีดผมมีอยู่
มาซอยใส่ข่อยนี่
ยังกันบ่นั่นล่ะมันเป็นไม้แดง
ล้างมันก็เลยดัง
นี่ครับ
มันคือกันมันสิ
จัดก้อยซอยจุรอบเช้าครับผม
ไป
เขาเอิ้นเขาหยังก็
รอบเช้ารอบเช้ารอบสวย
เขาง่ายบ่
ของง่ายนี่เขาเสียเขาเที่ยงกันหมดแล้วสี่โมงแลง
อืม เออ
บัดที่นี่กินเขากินเขาแรกตอนไหน
เขาเศร้าก็สิเที่ยงแล้ว
แปะเที่ยงคืน
ประมาณนักสี่ทุ่มครับผม
มันหนัก
<laughs> เขาเรียกสี่ทุ่มเนี่ยทีมงาน
เนี่ยนอนตื่น
ทีมงานหาเช้าเมาค่ำครับผม อันนี้
เนี่ย
บ่ได้หาเช้าเด้ครับ เมาก่อนค่ำครับผม
เมาแต่เช้า
<laughs> เมาแต่เช้า
เมาแต่เช้าเช้าคำเช้าคำ
ยามแลงยังหาครับผม เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ก่อน
ตัวน้ำมันแรงเพิ่นค้ากันไปยัง
นี่นะครับ
โอ้ผมไม่ติดไหม
โอ้ตัวเทียนในข้างหลายอ่ะ
นะ
โอ้ผมโอ้ผมเนี่ย
ไม่ได้พอตัวนั่น
ไงอีหยังซ้ำนั่น
ซอยไหมรุ่นนั้นเลยบ่
เฮ็ดซ้ำใดสิฟักเอาบ่ซั่นน่ะ
โอ้
ห่วยเห็นเอียน
เคียงเนื้อก็อยู่ใกล้ๆ
เห็นเอียน
นี่แหละครับ
กินนี่โอ้แล้วมันได้เว้าให้ฟังอยู่มื้อนั้น
อันนี้เนื้อแซ่นี่นี่สีเลยมันคนละสีเลย
บ่ทันได้แช่ดอกเนื้อ
บ่เจียใหม่ๆอยู่
แม่นบ่
เนื้อดีๆอยู่ทันได้มีความเย็นอยู่
ยังกินตัวอาญาอยู่
โอ้เนาะแต่สั่งหัวงัวเพิ่นไว้อยู่ผันขึ้นบันดาลจักเตียนว่าสิเอาหัว
เออขาย
มันต่างเลยบ่
งัวไป โอ้ยย่างหัวงัว
จวดเลยครับ เบิดขวดในนี่ว่าอยากจะบอกเลยระบาดนี่
แต่ไหนหลังมันลืมข้าวตัว
ครับ ตอนนี้ข่อยหิวข้าว เมื่อคืนนี่ข่อยก็หิวนักเหมือนกัน
อยู่หนักลูก
หิวนักลูกในฮี
ก็เป็นลูกผู้ใดเฮ้ย
สายาสายา
ลูก ลูกใด
จุ้ยมันนี่
บ่
มัน
บ่บ่บ่
บ่บ่
สิเบิดแล้ว
บ่บ่
ตัวอีแล้ว
เรา สาวปรุงลงเทีเดียวอะไรนี้
ไว้แล้วก่อน
คือจังนักมวยเขามีสายาเนาะ
บ่แม่นเมียไอ้เล็กกูเด้นี่เมียบ่ไอ้ป๋า <laughs> คนละคน
คนละคนจริงเลยอยู่นี่มันมีคนเดียวข่อย
นี่แหละเพียงเขาว่าขั้นแท้หน้าน้อยที่เขา คำยังก็ก็จับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซับเนี่ย
มาลงไปเลย ผมแปลตายเลย
ขอโทษว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าขอโทษว่าซั่น
อันลงบ่ได้บ่นี่
แล้วแต่
หาไม่วันแน่
ตาเบิดไผเบิดมันตาตาเอาเอาตาตาเบิดไผตาเบิดไผเบิดมัน
จักสิหาไผล่ะอยู่บ้านก็ได้
สุด
มีหยังคนลงไป เครื่องปรุงไปพุ่นพระบาทนี่ยังก็ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวนั่นบ่
โอ้เดี๋ยว
บ่ใส่แต่เกียบบ่ซั่นแล้วมีหยังเครื่องปรุงแน่นะ
เดี๋ยวหา
ใส่หมดทุกอย่างมันจะแต่เกียบบ่ได้คนลงใส่โอ้ยนี่เอาอยู่นี่ก็มีอยู่นี่ล่ะนั่งอยู่นี่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวหาเครื่องครัวมาให้ก่อน เนาะพริกพงกับขัวห่น
เอออยู่นี่ก็ยังอยู่
ขัวไม่ไหม้หอมไม่ไหม้
เออคืออยู่กันใหม่ๆแต่ว่าอันเขาอยู่นี่มันเก่าแล้วแต่พุ่นอย่างเร็วเลยอย่างรวดเลยไป
เราเขา
มันเร็วแล้ว
โอ้ครับ
มันจะสิเอาเสียงลงคนนี้นี่
เนื้อวัวครึ่งกิโลครับผม
โอ้เฮ็ดง่ายเนาะ
นี่แหละครับร้อยห้าสิบ
ง่ายกว่านี่
เฮ็ดงานเครื่องมือผมเด้อนี่ครับแม่น
ร้อยหก ร้อยหกร้อยหกก็มันร้อยห้าดิ
ร้อยหกเด้อ
เออก็จังหวะ
สาม สามร้อยซาวโลหนึ่ง
เออร้อยหกร้อย
ก็อยู่อยู่ไปอยู่ไปอยู่สมบัติใหม่น่ะเขาเคียงพอจะถึงละสามสี่
อืม
เข้าไปกาฬสินธุ์มื้อนั้น
อันนี้สามเท่า
โอ้บ่แม่นเนาะจุครับผม
จูนี่คือกันนี่แหละเนี่ยมัน
เออ
อันนั้นแหม นี่เฝ้า
นี่ครับ กินแบบบาวเลโคครับผมกินแบบใดว่าซั่น ครับเราจะกินให้เบิ่งหรอกครับ
จังหน่อย กินแบบเฮาน่ะบ่
เออกำลังถามว่าลูกผู้ใดลูกนาฮีนแหม พ่อกับแม่เราอยู่ไส
สายาสายาเฮ้ยบ่นักมวยเขาจะมีสายาเนาะ อ่านักมวยนักมวยมีสายาดิ
เออ เออ
อ่าอันนี้ก็สายาคืออะไรก็นักมวยกินข้าวคือนักมวยนี่นะเฮ็ดเวียกคือคนป่วยแม่
บอกมาขึ้นท้ายจังหันบอกมาขึ้นนี่
โอ้ยจ๊ะ
แม่บักกันนั่งบักมาที่สองไหม
โอ้ ไผ
บักกันรถงามมอเตอร์ไซค์งามอยู่นี่
ไปแย่นั่น
มันมีสายามืออยู่
เออ
โอ้ยใส่ลุย
โอ้สายลุยสายลุยนั่น
ใส่ลุย
ครับเมื่อคืน
ลุยได้ใจ
รุยทั่วทิพย์
ลุยจนบักชนิดลืมข้าวห่วย
ไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละเขาเอิ้น
โอ้ว่าจะได้ใส่ว่าลุย
เอ้าผู้ใดนี่
เบ
ใครเนี่ย
หนูไม่ทราบ
อืม
อ๋ออันเฮ็ดเจ้า
นี่ครับสาวที่บ้านเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
คุณถ่ายบ่ห้อง ที่เราที่เราที่เราใส่ที่ไหนกันนะ
เพิ่นก็อยู่ดี สำบายอยู่แต่ว่า
นั่นนี่
ยังกลับเมืองไทยบ่ได้ครับมี เอฟ ซี ถามว่าเออเป็นหยังคือบ่เห็น อืม
ได้เห็นบ่ครับเห็นพระเบิ่งเอาท่านสมีเลยจี
อืม
อยากเจอก็ต้องเจออะไรนี่บ่
อืม
ว่าไว้ให้ต้นนี้เอาเอาไว้เว้ยมันขึ้นเอาเขียนไว้ให้มันบ่ถึงหงแยงเนาะ
นั่น
หึ
นี่กระต้ากระต้าเลยมั่ง
โอ้ยว่าก็ชื่ออันอีหลีเนาะโอ้ไปกับกูแล้วนะ
ครับ เออล่ะเครื่อง ปรุงอิหยังก็เครื่องครัว โอ้
อืมนั่งเนี่ยบ่ล่ะ
นี่ล่ะ
จักยังยังงู
กะกะกะตาอันเซฟใส่เพิ่นไปหาเห็ด
ใส่เลยก็เย็นได้บัดนี้
แต่ใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่านี้อีกเด้
เฮ็ดหยัง
ก้อยเลยว่า
ก็ส่งทนตัวสิเอาหยังจะ
หอมใส่ละ นั่นละเอาแต่
นี่
หยังนี่
ที่ของ
ไปให้ไก่กันนะ
หยังนี่
กูที่รถใส่เลย
ปลาแดกปลาแดก
โอ้ปลาแดก
ปลาแดกนัวๆ
ปลาแดกเจ้ามาบ่เฮือนย้ายออกมา
แม่นจ้าของข้อยเนี่ย
นึกว่าว่า
โอ้ยบ่ได้จ้ามันขึ้นนี่อันทำไก่เขาเลยบ่จวด
หึ เป็นหยัง
บ่ใส่ปลาแดก
ลืม
อืม
ขวดแต่ที่แรกหยอดจักหน่อยเห็นไหม
โอ้หยอดใส่ปลาแดก
อืมใส่จักหน่อยใส่หลายบ่ได้
โอ
ตั้ง้เฮือน เฮ็ดจังได
เออหวยไม่สิคืออยู่อันอันอันเก่า
ลาบมันขึ้น
อืม
มันอันนี้แต่อัน
หอมๆเลยครับ
อืมแต่ว่าพี่เพชรสามารถครับอีหลี
โอ้ อืม
เอาเฮ็ดเฮ็ดหยังว่ามึงคือเอา
ยำ มันบ่คือบักม่วงดอกบักพริกกัน
บ่บ่บ่ต้องเฮ็ดฮอลโลอยู่พริกซุมนี่ เพชรแตกต่างอยู่
บ่บ่ในขวดของข่อยไหมเห็นไหม
อันนี้ก็เฮ็ดคือกันมันอยู่ในหันก็ไว้หั่นละ
มันขึ้นก่อนได้กวดอะไรใส่ขึ้น
เสียมัน
อืมเอาใบไม้เห็นไหม
อืม บ่อ๋อมันจะมัก
อืม อืม นี่นะครับ ก้อย งัวกินข้าวง่ายครับผมแต่ว่า
เออ
สิเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวนี้นึกว่าข้าวแลงเป็นอิหยังเกาะ
โอ้ยนี่ก็เว้า
ข้าวสวยเป็น
เขาสวยก็สิเป็น
สี่โมงแรง
สี่โมงแลงครับผม
เขาเขาเขา เขาเที่ยงกันเขาเขาแรกก็สิเป็นสี่ทุ่ม
เออเออข้าวแลงสี่ทุ่มครับผม
เขาเช้าก็สิ
ก่อนเฮาคือรุ่นเฮาประเทศเจ้า อันนั้น
โอ้
เกาเกาหลีมันสิก่อน
ไปแล้วที่โมงไปแล้ว
เอานกบินบ่นี่
หมายความว่า
เอาบ่แล้วยำใส่ ยำใส่ผงชูรสซะดอกว่าโอ้นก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 พอดึงงวกไปทางอื่นนะความหมาย
นกผู้บินนกอยู่นี่
ปีละบ่
จนลืม
จักปีละบ่แต่บ่มาเห็นลูกเห็นหลานอยู่นี่
น่ะ มาไกลสุดกันเนาะ
เสียหยัง
ผมเห็นอยู่ทางแดงมือหนึ่ง
ครับขิงกินกับพร้อม
มาเอาวัดเกี่ยวคือ
ขิงสดๆ
ไปทางเดินเรียบเลย
อ้าวเขาก็นั่น
มันชั่วออกเบิดละตัวนี้
อันนี้ครับ
ต้นบักม่วงบักมันชั่วออกเบิดละตัวนี้
อยู่ไสล่ะบักม่วง
โอ้ยน้องก็อยู่จักบัว
อันนี้เป็นของไฟละป่าที่นี่
ตั้งอยู่เป็นของไผไม่ใช่
ของอันแม่
เนี่ยเขาจะว่าอยู่นี่
นี้
ถือเอาเนี่ย มันจะบ่มันบ่สีดนี่
ก็สิบ่สี
เจ้า
Hi
ตัว
หยิบเลยขึ้นมาเลยวางสิ
Hello
แม่น
แล้วก็เลิกอยู่ได้หรอนั่นดิ
เลยไม่ไหว
สวัสดีจ้า
ได้แบบเดียวว่าเลยอันห้วยสูงคือสิลามได้ มันก็ว่าตายพร้อมแล้วเห็นไหม
ถ้าเห็นตัวบ่หูนำเด้ครับ
ซื้อจักจะร้อน
เออนั่นแหละยา
อัน
บ่หูอันอันเอา
คันเอาของใหม่สิมันก็สิว่า
ยาขนาดยาขนาดอันตั้งตั้งทางครับนั่น
จะไปล้างเปลี่ยนยาไปขึ้นเนี่ยให้มันตายอันอะไร
คันรุ่นนี่โอ้ยว่าจะว่าซื้อมาเป็นกะลังเป็นจักสิบ่
โอ้ยไปเอาคู่ไปหาขี้ดินเลี้ยงสิเข้าใจตามนั้นตัวเนาะ
โอ้กรอยครับผมกรอย
บอกให้มันติดจะได้ฟังไว้
คือเสียงบ่แซ่บดิ
อืม
เอาคนป้าไว้ก็ต้องเอาของใหม่นี่ล่ะป้าไว้ขนาดว่าก็ต้องเอาหมดตัว
ซิมเลยนะครับซิมเนี่ยหันบ่แซ่บไปหาหมออย่าไปเด้คือเซฟเส้น
มันโสแล้วมันโสใช้ถิ่มเลยมันคือว่าสั่งสิมาเบิด
ทีมแล้วบ่เอา
<coughs>
แต่ว่าผู้มาถิ่มผู้มา
ขมอำลำบ่
บอกกันตัวมาบ่ชัวโอ้เอาแล้วมันอยู่
ล่ะคืออยู่ตรงนี้ บอกมันไป
จังว่า
แต่ว่าผู้เอาเอาเท่าไหร่
จังว่ากูออกมาเบิ่งว่ามันมันเหี่ยวไปเนี่ยมันสี่สองอาทิตย์แล้ว
อือหือ
โอ้ยเงี้ย
มักอยู่ครับ
เว้ย
ตายไปละเรื่องนี้ปลาไว้
แม่นแล้วในป่าอ้อย
แต่ยืนเลี้ยวไปอยู่นี่ก็หูจักได้ว่าสิมองแล้วเนี่ย
อืม
คือต้องว่า ตัวนั่นมันก็คือธรรมดา
เป็นหยังเขาคือบ่ตายตายให้หยัง
นี่นะครับเมนูแซ่บๆครับผมก้อย
มันหัวหนวกก็มาถึง
ข้าวง่ายครับผม
บ้านมาตาบอดได้หมูหนวก
กินข้าวง่ายกันตอนเที่ยงครับผม
เรียกเหลืองด้วย
อ่านดิ
มาไงเขาเนี่ย
อืม
ขังทาง
ก้อยก้อยนี่อะไร
มามา ไปเนี่ยไปหวังเนี่ย
ย้ายเอืองเอารถทั้งอีจันเอาไปกลับรถ
เอาเยียบนี่ฮะนี่ไหมหูหนวกนี่
กลับรถซื้อๆเลยไปยังก็เลยกลับอีก
จับดูที่ไหน
กินแล้วนอนพักผ่อนกระยานตัว
อืม
วัด
โอ้ย
มามาลุงมา
ก็เลยเอาไปน้อยน้อยตัว
ว่า
แย่
ป่วยบ่ให้เมียว่า
เออเออโอ้โห
ออก
มาหาลุงมา
ไปออกเขาก็เลี้ยงไว้ให้จัง
มา ไปมาหา
อันไปบัดนี้น่ะนั่นข่อยสิเอาเมียบ้านข่อยอยู่เด้อ
อืมกินห้อง
ว้ายข่อยก็บ่ให้ไปเลยเนาะข่อยเลี้ยงไง
เพื่อนด่านมันมันไม่ด่านข่อย
ว่า
มันไม่มาไหนด่านมันไม่ด่านข่อย
ว่าสิยอม
เออว่าข่อยได้กับมีเจน
เนา
นี่มาหาลุงมาไม่เอา แล้วมากินมาลงดู เอาเอาเอา
หนูว่าสิ
ข่อยก็เอาไปน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นบัดเพิ่นเพิ่นว่า อันมันน้อยอยู่
ไม่แล้วก็
หนูบ่ให้
เลยยังไม่รับเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ยจีแล้ว
หนูบ่ให้เด้อพี่หนูบ่ให้เด้อทุกหนูเลี้ยงบ่แห้งนะ
อ่า อ่า
เอาญาติเล็กน้อยกัน หนูบ่ให้เด้อละว่าซั่นอ่ะ
เออ
หมูให้เล็กน้อยหน่อยจะฟ้องให้เอาไปก็สร้างแล้ว
อะไรอย่างนั้นมันเห็นอย่างอยู่นี่มาหากินอยู่นี่
ทุกหนูเลี้ยงบ่แห้งแล้วว่าเด้
อืม
โอ้ย
ก็เว้าเพิ่นอยู่เด้
มันเห่าติ
ว่าสิเอาขึ้นเมียอยู่เด้อก็เลยก็ว่าอยู่ว่ามันใหญ่จังไงเพิ่นจังสิรับว่าซั่น เพิ่นเลยว่าว้ายหนูบ่ให้แล้วเพิ่นว่า หนูได้จะมีเยอะน้อยบ่แห้งแล้วเราว่า เก่งเถอะเด้อโบนัสนี่เราว่า
แค่ มันมันน้อยคือกันกับหลานยายแก่ยายยายแก่
อืม ไปบอกเพิ่นบ่รับแต่ที่แรกแม่ว่าซั่นข้อยก็เอาไปอยู่ว่าเพิ่นว่าเด็กยังไม่
โอ้ยเด้
อืม
นิสัยยังไม่รู้เรื่อง
ลูกบอลหลายใช่ปะ ไปเตะบอลใช่น้อยบ่
อุ้ยมันรู้จังได๋สองปีหกเดือนบ่แห้งแล้วว่าซั่นแล้วว่าเนาะ
มาเลยมาเลยก้อยจะสูเลย
แม่นแล้วครูหน่อยก็คุยไงคุยกันบ่ลงตัวซั่นดอกครูใหญ่รับอยู่แต่ว่าครูน้อยบ่รับข่อยว่าเนาะ ข่อยก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นบ่รับ แต่ว่ามันบ่ล่ะ ที่แรกเจ้าก็ว่าเอาไว้โลดมันว่า
อืม
เออมาคุยกันเนี่ย
อืม เอา
เต้นกอดเต้นขี้หลังนี่
มันหลายอาทิตย์แล้วข่อยว่าไปเบิ่งกันนะอย่าง
อืม
ไม่ได้
มันอยู่ไป เดี๋ยวว่ามันบ่
บางทีน้อยย่านข่อย
จ่อยทั้งเทิง
น้องมัน
บ่แล้วมันก็สิก็มาฮอดน่ะเด้มันก็เหลียวเห็นอยู่นั่นเด้
เออเห็นมันอยู่
ข้อยก็เลยว่าว่าเพิ่นบ่สิดอกเล็กไปลามโลดก็ก็ว่า
เลยล่ะ ฮะ โบนัส
โอ้ย
คันเพิ่นมาอันคันเห็นเพิ่นถามสั่งเพิ่นอยู่ดอก
ย่านบักคักเนาะบ่เอาค่อยออกหอบคอกที่แรกว่าจะเอาคุ้มบ่เอาค่อยออกคอกเนาะเจ้าหยาไม่กิน
เรานอนนั่นล่ะ
ต้องยาไว้ออก
นี่แล้ว มื้อนั้น
อืมข่อยเลยว่าบ่กล้ายาไว้ให้ดอกข่อยว่า
ว่าเพิ่นสิ กอดใจหยังแห้งโดนแห้งหลายมือไปเฮ้ยเอาคันว่าสิหยามคือบ่อยู่จักที
บอกได้ไก่กูว่าแล้วก็แน่เถาะอีเล็บมึง
อืม
เอาไว้
ได้ให้เอาไว้ได้ใช่ได้บ่
เออ
อืมดี
เราอะไรละจะพัน
ว่าไปว่าไป
ไรละพันเนี่ยมา
เออพอ
ปาดโจ
โอ้
แล้วไปมัน
แล้วป้าอย่าไว้กันให้เรา
จัดเลย เลยพัน
อะไรละ
ป้าอย่าไว้ให้เรา
ไปขายยาวัดสิ
โอ้ยสิไปใส่ดอกเขาก็สอดอกว่า
ไปยัง ได้ขาปะขา ได้พัน
ดอกเขาก็สอเจ้าจะเสียบ่มือ
เอ้ยมันส่งมาแล้ว
แสน
เจ๊ยังไง
เจ้าเห็นปงเจ้าหลายเจ้าขาวเจ้าไม่เห็นปงเจ้าไป
โอ้ย อีสัญญาของเจ้า
ไม่บอกเขาเจ้า
นั่งขอไปนั่ง
หามือ
ฮะ คือเขาแล้วบ่
คุยกับหามือ
ว่าเดี๋ยวขึ้นมาแต่ว่าบ่ให้
ไม่ไหม
อืม
อืม
ตลาดมันก็กินก็ดอกของมือสาม
เขาออกอะไร นะ
เอาไปไหน มาหน่อยมาเด้อ
มามามาหน่อยมาหน่อยมากินข้าวครับ
โอ้ยหนูบ่ให้เด้อ
เออ
ยังว่ามันหนีไม่เห็นมวยบ้าน
โอ้ยง่วงนี่นี่
มาเด้อก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
ยังไง ไม่เห็น
มามา
นี่
ให้
กินก้อย
มาเบิ่งไว้เขา
เขามา
ฉีดยายานี่
โอ้เขาห้องก็เป็นมิตร
มันมันยุบหรอบ่ว่า
เจ้ามา
รับ
ซั่น
เลยเขา
ขันทุ่มนี่งามงาม
อืม
น้อยว่าอยู่
เอาใส่ยาข้าวเหนียวเจ้าบ่ได้เอามาให้
ยายายเมฆ
มาได้เด็ก
น้ำจี้
ไม่ดี
ติ๊บนะเด้ลูก
ยายเมฆ
มันเขานี่มัน
รถแกกินนั่น
เอาไว้ไปล้างซั่นนี่อยู่นี่
เขาอีเตี้ยวะนี่ทุ่มนี่
พักยกไปมุก
คิดว่า
มันเขาสิบสอง
นั่นนั่น
อืมนี่เนี่ยเต็มติ๊บหนึ่ง
มีหางอยู่เอาใจออกมาอยู่
แต่ว่าไม่เขางามเขาเขาสอนมันอืม
เดี๋ยวมีห้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฉีด
นั่นเนาะมองเหลืองๆนั่นบอกนั่นบอกฮอดบ่
แค่เป็น
ตามห้วยนะครับ
คนนี้เขาอี
พี่เป็น
เบิ่งเด้อไป
ว่าอะไรเนาะ
ติ๊บเยอะ
เว้นมาเป็นของเรานี่ได้หรอมัน
จะได้ว่ามันจ่ายเงินเขา
แต่มันเขาอีเดียอยู่
สั่นไม่ไหว
มันถามันจ่ายเงินเขาจักไรมันออกมาเบิ่งจักเทีย
โอ้เป็นที่กัน มันก็เป็นดาว
ว่าพี่นานเอาเอา
มันฟังได้อยู่
จ้างเขามาฉีดอยู่
เอาเรียน เรียนน้ำพยาบาลว่าเป็นยัง
มามาข่อยสิเศร้าจะค่านี่ละจะค่ายาไว้ยัง
ทำไว้หน่อยๆนี่มามัน
แต่ว่ามียายเมฆ
ห้วยคือว่ากันสัตว์เนาะบาทที่นี่เนาะ
กินยาก ไม่บอก เขาอีเดีย
คือจะหอยขาหญ้าไว้ครับเจ้า
เศร้าบ่ก็ว่าพอสิได้กำไรดอกคันว่าเฮ็ดเก็บเสียข่อยสิไถ เก็บยาไว้ให้
เออกันโอเคก็ได้เท่าไรก็เขาสิปรับปรุงเอาดอก
หัว ผู้เฒ่าคันคันจะไปจะให้บ่ได้แล้ว
เออ
อันเด็กตามขายยาไว้
หัว อีหลี
ไอ้ผู้ไอ้ผู้เจ้าเห็นเราเลย
มันมันก็เฮากับมันก็บ่ได้
ไทยเสาไทยแรงเลย
หักเนาะ
อืม ปิ่นกันปิ่นไม้
นั่นเดี๋ยวเห็นว่าของ
ถ้า
ไปเลย
เวียดแล้วก็เวียดแล้วก็ใส่กันได้เห็นว่าเขียวเลขขึ้นแล้วน่ะ
ขาดขึ้นมาว่าเอา
อันเอาอัน
ไม่ครับคนนั้นมีมีหลักการอยู่
อืม
เขาใช้เขาฉีดที่แรกเขาฉีดบางๆไปก่อนบ่
อืม
มาเขาไปใช้ใช้ห้าขึ้นมาบางทีเที่ยนึงบางๆกัน เรียกสมมติเลย
ไปสิเศร้าแล้วก็ข่อยสิเอาล่ามคนล่ามไป
มันไปของไม่อัน
บ่เฮ็ดสมอได้แล้วง่ายๆง่ายที่ในโลกว่ะ
มันไม่โอนเลย
ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องได้เนี่ย
เอาขี้ เอาขี้เหลืองมาสะใส่แล้วก็
ไปสิปลูกอ้อยบาดนี้คักอยู่เด้อคัน
หอมเลย
งานจากพ้นก่อนลงไปมันงามอยู่
เออนั่นล่ะเราหันไปจังให้เพิ่นเฮ็ดเอา
มันซึมมาว่าจะให้มันขาดเกียร์
ขาดเยอะว่าดาวนี่อยู่นี่
เบิ่งเด้อ
อื
เอานี่
มครับกินนะนี่
โอ้ยเรากินอันนี้เขาใส่เกียร์มันลง
พยายาม
แต่ว่ายังกินยังอยากยังใส่ยัง
เร็ว
มันเข้มนี่คือมัน
นี่นี่
มันจะมองไม่กินเลยนะ
นั่นล่ะ
อยู่ในขวดยาไว้นี่
ใส่
มันคนละเรื่อง
ยังไม่ใส่
แค่รับกิน
อย่างนี้ คือเรานี่ว่าไม่ว่าเราจะปั๊มคือรับกิน
มันก็บ่ได้มีกินแห้งดอกมันบ่แม่นยาอันขายยา
เกลือจีดแต่ว่าไอ้พูดถึงว่าจะให้มันซึมลงลึกลงเรื่องก็คือเอาเกลือ
เกลือกับอันกันกับปุ๋ยยูเรีย
เดี๋ยวครับ
ครับมันคนละอย่างกันความหมายมันคนละก็หมายว่าอันหนึงสีอันหนึงกินนั่นล่ะ
อยู่เดียวยังเลี้ยวอยู่
แต่ยายเมฆใส่นี่เมฆ
เลี้ยวมันจะไกลเลย ตามไปร่องมาเบิดตัว
ว่าซอย
มันมันไปบ่ได้
เลี้ยวมันจะไกลร่างกายหัก หัก
เขารับปากไปเลยว่าเขาสิฉีดให้ข่อย
น้องให้เก่งบ่ล่ะ
ที่อายุที่อายุกันบ่ได้เท่ากัน
สิให้ครับผม
ที่อายุกันบ่ได้เท่ากัน
ส่งด้วยแล้วเขาไม่ได้เท่ากับเสียคือเขาคนละตอน
ที่แรกคือว่าอัน สิรับจ้างกันเนี่ยอันนี้สิเรื่องกับอันนี้
คนละตอน
เขาก็ที่ให้ก็ที่รับจ้างแล้วที่ให้ว่าที่
สิบอกเลย
มันคนละตอนแล้วอันที่มาคุยนี่คือมันอันมันสิขาอันหน้าไว้มันคนละตอนกับตอนโต
ให้
น้องมันให้เก่งบ่น้อง
คนละกระบอก
นะ
คนละกระพาก
เอายากอยู่แม่นบ่
โอ้
ไอ้พวกเขาเอาคุ้มนั่นน่ะ เอาจังได
พวกหลายคน
เอาหลานจังไดบัดนี้นะ
เอาหลายคน หลายคนนั่งเป่ากัน
แล้วน้องมา
ไม่ได้หรอกไม่เป็นไรบุ
พาไปแล้วเราหน่อยเขาคั่วให้บ่
เราบอกเขาเปิด
เอา สักเรื่องข่อยนะ
เออ
เพราะเสียงานแล้วเหรอ เขาก็เสียแล้ว
ยายสักวัน สวัสดีแล้วบอก
แต่เป็นถามที่อยู่ถามว่าขายมัน
พัน
ที่เขาหาคนเล็กแต่เขา
ยังวะ
แต่ว่ามันถามที่อยู่มันหายพันหนึ่ง
หาหาคนเล็กแต่เขาเสียหยังใจ เอาอยู่
พัน
เขาเลยไป
ก็ เลี้ยงเกาะ อัน ตั้งแต่อันตั้งแต่อันนั้นก็ยังอัน อันยังก็ยังไหนคือฟ้านะ ยังไง
ฮะอะไรคะ หลานมาเชียร์ครับผมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจอย่างเงี้ย <laughs> หลานบ่าวเลโคครับผม ครับกินข้าว กินข้าวข้าวงายครับผม ข้าวงายหาโมงเช้า
นะเนี่ย
ข้าวเที่ยงสี่โมงแลง
เขาแรงกันที่ทุ่ม
สี่หกบ่
อืมสี่คือหกเที่ยงคืนคือบ่ขึ้น
ขึ้น
เออส่วนจะได้กิน
โอ้ยถา
โอ้
พอใจให้
ต้มมาม่าแล้วกินรองท้อง รอครับผม โอ้ บ่าวเล็กเคอร์แซ่บบ่เพี้ยน
ผมมากินน้ำรวจ
เลยครับ กินข้าวงายครับผมมื้อนี้ ง่ายๆช่วงหาโมงแลงโอ้หาโมงเช้าครับผม ว่าเขาเขา เขาชัวจะเป็นสี่โมงแลงครับผม
สาวพิมพ์มาติ
ก็ยากนะ
อืมก้อยเนี่ย
เรื่องคือว่า
วันเสาร์วันนี้ไม่ได้เรียน
ไปใส่บ่เห็นมา
แต่ว่าสิมาอยู่นี่ละ
ผมยังไม่ได้กลับแต่เมื่อคืนนะครับเด้อผมนอนอยู่นี่นะครับ นอนเอาชีวิตรอดกับบ่าวเลโคครับผม <laughs> เก็บบ่รอดยุงกัด
เดี๋ยวบ่รอด
นอนอยู่อูอยู่เปแล้วครับผมโอ้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ
บ่ตีเมาหลาย
แซ่บๆครับผมก้อยเนื้อตอนตอนตอนสวยๆสายๆครับผม ครับสวัสดีครับ
ว่ายุงมัน
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเที่ยวด้วย น้องบัว